โอ้ยสวัสดีทุกคน เข้าป่าอีกแล้ววันนี้ เจอแล้วค่ะทุกคนเห็ดปวก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู เจอแล้วเจอแล้วเห็บเอาฟ้าวฟ้าวนี่นี่นี่เห็ดปวก นี่ทุกคนเห็ดปวก นี่นี่นี่วันนี้วันที่เท่าไหร่พี่ตูนวันที่8เดือนอะไร นี่นี่พี่ตูนเอาให้หมดสิลูก เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังไม่หมดเลย
โอเค
โอ้เห็ดปวกเจอแล้วเจอแล้ว
ก็แล้วทุกคน
วันที่8 ตุลา 2564สาวช่องสาวผู้ไทยในเมืองกรุง แต่ว่าเมื่อนี้ไม่ได้อยู่เมืองกรุง มาหาเห็ดปวกอยู่สกลนคร นี่นี่ทุกคนดู เห็ดปวก
เห็ดปวกทุกคน
เจอแล้วเจอแล้วทุกคน วันนี้มากับพี่ตูนกับตา เจอแล้วเจอแล้ว เก็บก่อนเก็บก่อน นี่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 เห็ดปวกเห็ดปวก เจอแล้วเจอแล้วพี่ตูนนี่ เก็บก่อน เก็บก่อน นี่นี่พี่ตูนมาจิ้มมานี่นี่นี่
แม่เหยียบน่ะ เห็ดน่ะ
ไม่เห็นนะ ว้าเหยียบหมดเลย นี่นี่พี่ตูนมาจิ้มเอาลูกนี่
โอ้
จิ้มมาเลยจิ้มมาเลยเดี๋ยวแม่ไปหาฝั่งนู้น
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะคะหาก่อน น่าจะลามไปทางไหน เดี๋ยวดูก่อนนะ
มันขึ้นมาเป็นพวกเลยนะเห็ดปวก
นี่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  นี่นี่ เก็บเอาเก็บเอา นี่นะคะ
กินแกงเห็ด
ปวก
เห็ดปวก
อย่าวางแรงนะพี่ตูน อุ้ยมดก็มีอุ้ย มดอะไรมันเยอะจังวะนี่ อุ้ยพี่ตูนมดอันนี้ระวังนะมันกัดเจ็บ โอ้ยตายตายนี่นี่ข้างหลังนี่ตูนนี่ ไม่จิ้มให้แล้วเอานู่นนู่นข้างหลังนะเต็มเลยนู่น เดี๋ยวหาก่อนหาก่อน หาหมูมันก่อน เจอไหม พี่เห็ดโปะเห็ดปวกเห็ดตาบ นี่เต็มอยู่
เอาเลยไหม มันยังงอหมกขึ้นเท่าแล้ว
หนอม หนอม
เอาตุ๊กกระตา
หาหมูมันนะแม่
ทางไหน
นี่มันหึ้นอยู่นี่เด้ นี่นี่ค่ะ ตูนอย่าทิ้งแรง นี่เด้นี่ นี่
เออมันคมออก
แล้วนี่ก็มีผลเตอร์นะเตอร์
เอา
อัดคลิปก่อน
เสียบเอาถูก กูเอาอยู่เรื่อยเลย
มดอันนี้ก็มีมดอันนี้กัดเจ็บขนาดเลย มดหิน
มึงก็บอกอีก
นี่พี่ตูนดอกมันนี่
กว่าหาได้หาก็ออกแล้ว นี่โห
เตอร์ โอ้พี่ตูนนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวเข้าไปก่อน อัดคลิปก่อน
เป็นแบบ เราได้กว่าหาไม่ถูก
พี่ นี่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 เต็มอยู่พี่ พี่ตูนเอาตะกร้าเอาตะกร้าลงมา
กูเอาอยู่
นี่เห็ดปวก นี่นี่นี่
กล้าครับ
โอ้ยหมดอันนี้ครบเจ็บขนาดเลย
หมดแล้วแสง
นานแล้วเต็มอยู่ห้างมันอยู่นะฮะ
ล่าม
หมดสีดำๆมันอ่ะ
เบิ่ง
มากระบกก็เห็นอยู่นะฮะ พี่ตูนมานี่เอาตะกร้าเรามาดูอ้วน เต็มเลยนี่ อ้วนเอาตะกร้าให้หน่อย
พี่ตูนเราให้มันเต็มกระตาเล็กนะ
เร็วๆคนมาแล้วพี่ตูน เร็วๆคนมาพี่ตูนได้ยินเสียงหมาเห่าแล้ว
งุ้ยงุ้ยงุ้ยดัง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 ไว้นะ เก็บไปแล้วกัน
คนมาคนมา โอ้ยเวียนหัวนิดนึงนะทุกคน ตื่นเต้น เอาตะกร้ามาเร็วๆคนมาคนมา
ทุกคนเห็ดเยอะมาก
เสียงหมาหอนอยู่นั่นหมาเห่าคนอยู่นั่นมานี่มานี่มาทางนี้ อ้วนนี่อ้วนนี่ นี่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  ทุกคนเห็ดปวก นี่ พี่ตูน เห็นไหมเห็นไหม โอ้ย มันจะเวียนหัวนิดนึงนะ พี่ตูนหนูไปจิ้มเอานู่น นี่นี่นี่ไปจิ้มเอานี่นี่ เอาไม่จิ้มให้อะ ไปดึงเลย ไปดึงไป เอาเดินมาทางโน้นเดินมาทางโน้น มันกำลังออก
จะได้กินเห็ดปวกแล้ว
เห็ดปวก ลามไปนู่นเลยตูนลามไปหาตานู่นน่ะ ตามไปนู่นโอ้ยลายไปลึก เห็นอยู่บ่น้ำบัวฮะ ไปไปตูนตาม ตาไป
ได้มึงหา
พี่
พี่ตูนอย่าโยนมันแตกหมดแล้วยังตรงนั้นน่ะ
อืม
นี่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 น้ำมานี่นี่ โอ้ย
นี่พี่ตูนนี่ ล่ามไปถึง
ลามไปนู่นเลยพี่ตูน
โอ้ พี่ โทษพี่
เอ๊ะ
เอา นี่ลงเลยนะ
เดินตัวนี้เดินแต่ขา
พี่ตูนนี่โอ้ย เสียบลงลึกๆงัดงัด เสียบลงลึกหลาย งัดดึงบัง โอ้ดึง ฮะ โอ้ติดกลางนี่ติดตู
เคลียร์ อันนี้คือ
โอ้เฮ็ดนี้ฮะผม
นี่กระทั่งหึ้นนี่ นี่กระทั่งหึ้นดอกน้อยๆนี่ นี่
เบิ้ลนะมาพี่ตู ไปขึ้นนู่น นู่น
นี่พี่ตูน เห็นไหมเห็นไหมนี่ กำลังขึ้น
เห็นไหม นี่คือพุ่น
นี่ อันนี้เหลือแต่ดอก
เห็นไหมคุณ เอา จ้าดึงข้างล่าง
นี่ลามมานี่
รถเออ ก็
นี่ ขึ้นนี่ แมลงกินนะนี่ นู่นน่ะ
ตกลงไป
ตรงนู้นเลย เห็นไหมได้เห็นไหม
เก่า
สองดอก หลาย นั่นก่อน โอ้ยเก็บไปด้วยถ่ายไปด้วย วิ่นเวียนหูอยู่ได้พี่น้องเอ้ย หาก่อน ลามมาจากผู้ เดี๋ยวหาก่อน โอ้ยโอ้ยน้ำน้ำ น้ำน้ำโอ้ยน้ำโอ้ย พี่ตูนหาเอาพี่ตูนมาวางไว้แต่ละข้าตัวเอง ได้สักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวหาต่อนู่นน่ะเห็นไหมเต็มเลยในใต้มันน่ะพี่ตูน นี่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 เต็มเลยนี่ อ้วนนี่เห็นไหมนี่ นี่นี่อ้วนนี่ เต็มเลยดูดิ
แม่จิ้มเลย
โอเคแม่นี่ให้ทุกคนดูก่อน เดี๋ยวหาก่อนนะทุกคน เดี๋ยวจะมารายงานผล ว่าได้เยอะไหม เดี๋ยวคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ
บ๊ายบาย
เพราะว่าจะต้องเก็บ มันเก็บด้วย ถ่ายด้วย มือมันสั่น โอเค
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย